สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เขาคุยยังนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ อยู่คิวรถตลาดเช้านะครับเข้ามากับน้องผางนะครับ สวัสดีครับน้องผาง
สบายดี
เขาจะไปไซต่อวันนี้
ว่าจะไปเที่ยวห้างหากินตำ
หากินตำ เอามากินตำนะพี่น้องเดี๋ยว
นี่วะ
โอ้ผมทุเรียนกับมีผาง ครับ ไปกินยังไปกินตำไปกิน
กินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกเนาะ
แม่
เดี๋ยวมีทางมาไล่อยู่ ก็ต้องขับทางมาไล่นะพี่น้อง ระวังรถด้วย เอา ขับทางมาลาย วันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ พี่น้องรถก็ยังหลายอยู่ ต้องคุณจะเป็นทางเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับฟังผมเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เข้าสีย่างไปทางคุณละ รถไหลครับพี่น้องต้อง ใส่ความระมัดระวังนะครับ อย่าง ใส่ความระมัดระวัง ทางไม่ได้กิน ข้าวเปียกร้านนี้โดนแล้วเนาะ เป็นเดือนแล้วเนอะ
ตั้งแต่มาตั้งแต่หนักตั้งแต่ ก่อนน้องซันวา
เขาไปกินร้านอื่นเนาะ
แม่
สิเป็นร้านประจำ ผมกับน้องผางนะครับ ทางคิวรถตลาดเช้านะครับ ไปครับพี่น้อง ซื้อบัตรบ่
ซื้อ
มัน
จังไหนอะไรวิธีเติมบัตรนะเว้ย
ฮะ เดิม
จังไหนแล้ววิธีเติมบัตรเย็นลืมละ
ไปครับพี่น้อง เดินต่อ มื่อนี้ก็เป็นบรรยากาศสีครึมๆนะครับพี่น้อง บรรยากาศสีครึมๆฮะ
เอารวยได้ซื้อบัตรเอารวยได้ซื้อบัตร20,000ไป
อะไรเธอ 9,000 20,000
แม่น
โอ้20,000ครับ
รวย
เขาจีครับ หนัง ร้านขายเครื่องนะครับ ขายเครื่องขายของ
ลงได้นี่
อะไรก็ครับ
ไม่อย่าง
น่าจะเป็นโรงแรมนะ hotel น่าจะมีโรงแรม
กินข้าวก่อนปะ
แมน ไปครับ นี่ โอ้เมนูทางสั่งเลย สั่งเลยนี่ มีปิ้งนะครับมีปิ้งมีย่าง มีไส้กรอก โอ้หลากหลายครับก็เป็นหลากหลาย เอาไปกินเขา ทางสั่งแล้วปะ ข้าวก่อนจะไม่กินเขานะครับพี่น้องข้าวเปียก เปียก มาแล้วข้าวเปียกเส้น
อ่านทานประจำ
ทางประจำครับพี่น้อง ให้น้องพางปรุงรสแล้วลุยเสียงผม ราคาอะไร ครับ
มันไม่ได้เขียนราคา
ไม่ได้เขียนไปนะ ทางฟางปรุงรสครับ เป็นไงเธอ ผ่านไหม
นัว
นัว ลองทาง ปรุงรสเลย เอาทางปรุงเลย
ปรุงหลายแซ่บหลายบ่ปรุงก็บ่แซ่บ
น่า
เอาเผ็ดบ่อ้าย
บอกพอดีบอกว่าเผ็ด
เอาวะ
พ่อ แจ้วเนี่ยครับ กินเลยดิเดี๋ยวผมชิมกันครับพี่น้อง เลยเถอะ เอาละแซ่บ มา ทานยัง ของทานยังปรุงเอา เลยเลยเลย ดูแล้วพัง เอา
แซ่บ
เอา
แซ่บแล้ว
เอา
กินให้มันแซ่บต้องเห็นจังซี่
ทำแบบเหรอ
กินให้มันแซ่บต้องเห็นจังซี่ บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่บ้านน้อยเนาะ
แม่นไปกินข้าวแล้ว
ตั้งแต่มากินข้าวเปียกอยู่เยอะ
<laughs> ไม่กินไก่โว้ยไม่กินกระเปียก เลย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 
มาเด้อพี่น้อง FC เด้อมากินน้ำนองผาง
มาลองดูพี่น้อง นะ กินให้พี่น้องแท็กซี่มั้งนะ
ได้เลย
มาเด้อพี่น้องครับ ไปกินข้าวเปียกทอด นครหลวงเวียงจันทน์
แม่น
นะ ลุยเลยเลย ไง แซ่บ มาเด้อครับพี่น้อง เอาก็ขอตัวกินข้าวเปียกกัน
นั่งเลยเลย
ฮะ ซื้อหนังฝากอีเมียเนาะ
แม่นอันนี้มันจะเป็นเปียก
เอาไป
สาวเบียร์บอกแจกชวน
เอาอย่างบ่
ปุ้น ปุ้นแจกชวนคุณฮันน่ะนะ
เอาอย่างเนาะขนมเหรอ
เปียก
เหล้าเบียร์บ่เบียร์แพ็คละ100ได้ขาย
อ๋อ ต้องทางมันเรียกนะครับ
หนังนี่โลเท่าไหร่ โลละ40,000
อืม
โลละ40
มี บ่ไกลไปนั่งรถจักรไปรถไฟพาไป หารถจักรกันมาไหมเกือบแล้ว
โลละ40,000แต่ผมจะคิดเป็นเงินไทยเบิ่งเขาเลยทางโทรศัพท์เลย ผมจะคิดเป็นเงินไทยให้ พี่น้อง FC บ้างนะครับ 40,000เราจะคิดเป็นเงินไทย เหรียญเงินผมคิด7 ถึง 0นะครับ ร้อยสิบร้อยพันหมื่น
ได้
โลละ57 บาทนะครับเนี่ย โลละ57 บาท ครับ โลหนึ่ง57 บาท เอาเท่าไหร่ ตั้งเอาเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
โลสองอัน48
เอา2 โลหลดนะ
2 โล
เออ2 โลเลย
ใส่สองถุงเนาะใส่ถุงเดียวแล้วใส่สองถุง
เอา2 โล
ใส่ถุงเดียวแล้วใส่สองถุงถุงละโลเอาใส่ถุงเดียวก็ได้
เอาถุงเดียวรถ เอาใส่ถุงเดียวเลย
อู้
โอ้
อู้
เรียกเอาตอนงามๆครับ ต้องฟังคุณแม่แล้วว่าเราอยาก หนังแห้งว่าซั่นหนังเวียง หนังเวียงความพิเศษของมันคือมันตอนไงนะครับมันหนา
แมน วันนั้นนั้นฝากมาให้เรา
หนาเลยพี่น้องครับ
เอาว่ามันแซ่บอะค่ะ
มันแซ่บนะครับ
เอา2 โลเลย
2 โล เออ ตอนหนึ่งบ่ ตอนหนึ่ง
ได้หลายเลยเนาะ
ได้หลายเดี๋ยว ถ้ากลับเขาค่อยมาซื้อไปกินอีก โลละ40,000นะครับหรือโลละ57 บาท อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้นะ ผมคิด 700อัตราแลกเปลี่ยน แต่ยังอีก
เอาขนมไหนวะ
ต้องนมไปฝากนิดหน่อยนะ เอาอันได้
เดี๋ยวไปซื้อของนะก็ได้ อันนั้นไม่ค่อย
ซื้อ
ห่อน้อย
อะไร
สาลีบ่เคยเห็นต้มบะ
ซื้อขนมไปฝาก ไอโจนะครับ อ่ะ ระวังนะ นะครับพี่น้อง แค่ไหนไป แล้วก็ไปอยู่ตรงอยู่ หลวงเป้า
ใจ
ได้ครับ ท่านทำงานกับรถที่ไรพิเศษนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงนะครับเที่ยงเศษๆนะครับ โอ้รถ ต้องขันใจบ่กล้าว่าได้ขามนะครับรถอยู่สปป.ลาว
ไปได้สามรอบอ่ะ
ใจต้องร้อยนะครับ
แล้วใส่ต้นน้อง สามรอบบริการว่ะ
บ่ครับมาซื้อของ
พันกีบไปก็ละ 20 บาท20
เออ
บาทได้
แม่ค้า
ซอยแน่ก็ละ10,000เอาขนมบ่เลือกเป็นแม่เท่าไหร่
แม่ค้า เปลี่ยนใจนะครับพี่น้อง
จ้าบาทมีปฏิก็ละ20 บาท20 บาท10 พันกีบ ซอยแดง เอาหน้าใดเลือกมาลูกเลือก
ฮะ
อ่าน
ขนมไทยบ่พางขนมเวียด
ปาเต้ไว้ล่ะปาเต้เต้หวานไป
เอาอย่างนี้อย่าง
เยี่ยวอาจจะก้อน
ปกติก้อนละเท่าไหร่อีแม่
ก้อนละ20 บาท
ก้อนละ20 บาท
ก้อนละ20 บาทอาจจะก้อนถามเลือกรถห้างเดียวกันเลือกรถข้างหลังกัน
เอ อ ขนมค้างเรียกนะครับ
ขายบ่แพงขายราคาดัง
แซนด์วิชเหลี่ยม
ราคา
3 เมตรเก็บกุ้งคนที่ใหญ่เลือกกันหน่อย
เอาในทาง
ตอนนี้นะ
เอานี้ฝากน้องเอลซี่นี่
เขาซอย
บ่เอลซี่บ่
กับ
เอาไหนมันมัก
โอเค
เพราะว่าขนมเอิญมันเป็นของ
ฮะ
ขนมเอิญเป็นของ
เออ ถ้าเป็นกล้องก็จะได้ใส่เนาะ
แม่
ช่วงประมาณ3 มื้อนะครับครับ
โอเคจะมาที่บอกเอามาพูด ขาย
คิดตังค์
แล้วปาเต้บ่กินบาลูก
ว่าได้กินมาก ว่าได้กินเฟือมาเอินขอเปียกมากเนี่ย
250,000
250,000 ซึ่งเราก็เพื่อสูงนะครับพี่น้อง ก็เอา700นะครับไปหาร200,000เดือดเครื่องรองทางพกเงินนะครับ พกมาจากแสนนี่แหละ
หลายแสนดู
ฮะ
หลายแสน
หลายแสนอยู่ ว่า
ฝรั่งเอา
มีโอกาสถามมากก็ มีของฝากของตอนนะครับให้
จะสู้ไปอย่างเด้
อีพออีเมียข้าง
พอปะ
สปป.ลาว
เงินลาวพอเงินไทยก็ได้100 บาท 70,000
100 บาท 70,000
แม่100 บาทได้ให้ 70,000 ต้องยานได้สูง
อันบ่พอ
70แล้วเป็นอะไร เอาอย่าง พันเอามาอีก130,000 140,000เอายางกะจี้ขนมบ่
130,000 บาท
205,000ลบ 70,000 205,000เนาะนี่ลบให้ 70,000ยังเหลือ135,000 135,000ทอนให้ลูกอีก5,000
สุดเลยเสียบเนาะพี่น้อง
1,000ได้
แซ่บบ่ซีมเบิ่งจากก้อนบะ
100ได้ 75ก็ได้หลายเลยเนาะ
อะไร ผู้ได้แวะมาก็อยู่ข้างตลาดเช้านะครับพี่น้อง
งั้น ตลาดเช้าเด้อฮ้านเจนางเด้อขายปาตี้ปา
ทางเจนางเนาะ
งานเจนาง
เต้แซ่บแซ่บโดย
มาอุดหนุนเลยครับพี่น้อง
ซื้อซอยหน่อยเด้อปาเต้เมืองลาว
ปาเต้เนาะ
แซ่บเด้อ
ซ่อนถุงแน่ๆ
ตาดังเดิม
เดิมปาเต้นะครับ ชิ้นละ20 บาทนะครับพี่น้อง
แม่นชิ้นละ20 บาทเด้อ
กินอิ่มได้เบิดมือหมดแล้วมัน
โดยลงให้แน่เด้อ
<laughs> ง่ายก็ขวดน้ำ <laughs> ปาเต้
โดย
ก้อนเท่าไหร่ก็
วันละ20 บาท
ก้อนละ20 บาท
พุ่นน่ะ
ก้อนใหญ่เนาะ
บักง่ายเลยนะ
ก้อนใหญ่
แม่น
ใหญ่ๆเลย
ง่ายก็แขนง่ายก็ซ้ำง่ายก็ขวดน้ำพุ่นน่ะเอา
ใหญ่ ใหญ่กว่าขวดน้ำใส่เครื่องหลายๆอีกเด้นี่
แต่น้องหาก็กินมา
ใส่เครื่องหลายๆใส่หมูยอใส่เครื่องหลายๆอีกเด้นี่ก้อนละ20 บาท
เดี๋ยวห้อง พากลับ
บัดกลับแบบมาซื้อซอยแยกน้ำให้ก็ได้ถ้าสิกลับไป
โดย
เดี๋ยวขากลับเดี๋ยว
ไทยนะ แยกน้ำแยก
อยากซื้อไปฝาก
ไปแม่
พี่น้องอยู่
โดย
20 บาทก็พอกินตายว่าแล้วเนาะ
โดยพอกิน
นี่นะ ไปครับพี่น้องเขาก็จะไปส่งของนะครับ
โดยน้ำเย็นๆกันนี้
ส่งของให้อีแม่ก่อนให้น้ำผักไอถือซอยมาเห็นไหม
ได้หลายได้มั้ย
ให้หลายนะครับ
บ่เจ้าเคยจะถึงใจ
ไกลปันได้ก็ มีของไปฝากไปต้อนครับพี่น้อง
ที่แรกอีแม่งงมึงฝากมาจังใดแล้วบ้านน่ะเพราะว่ามันไก่ได้อยู่ไทยมาลาวไป
ไกลเนาะ
นี่มันว่า
เพิ่นปิดเที่ยงเบิ่ง
มันไม่เที่ยงว่ะ
แม่นบ่
มันไป
โอ้นี่แม่น
ฝากเครื่อง
โดย ไปยมราช
หนังฝากได้บ่
โดยได้
มีปัญหาดอกมันบ่ได้
อันนั้น
กลับประเทศ
แก๊สมีบ่
ฝากอย่างแน่ฝากแต่หนังบ่
หนังกับ
นี่
ขนมหาห่อ
นี่ ขนม
ใส่ถุงยาง แก๊สเฮาเบิดนะ
ใส่ถุงยางก็ได้เนาะ
ใส่ถุงยางก็ได้
บ่มีปัญหาหรอกเนาะ
เดี๋ยวนี้
เพราะว่ามันบ่ได้เป็นของ
เดมีอยู่
นี่มีแก๊สน้อย
บ่ได้เป็นของหยังที่แตกหรอกครับ ได้บ่
แก๊สมันดีได้เพราะว่าถ้าใส่ถุงยางเลย
เผื่อมันแตกเนาะ
แก๊ส เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ เก็บบอกเรากัน
นี่เดี๋ยว โทรหาเราเลยก็ได้ต่อ
โอเค
โทรหาเลยครับเพราะว่าที่บรรณาฮีมีสัญญาณเนาะ
แมน
เราไม่ได้ไปดำหน้าต้อมมันเนี่ย
น่าจะมาแล้วเพราะว่า12 โมงแล้ว
อ๋อ2 โมงครับพี่น้อง เราก็มาส่งของนะครับ มีไส้ครับมีไส้2 มื้อ 3 มื้อครับฮอด
ขนาดคำนางโทรมา
ใส่เวลาบ่โดน จากนครหลวงเวียงจันทน์ไป แขวงคำม่วนนะครับ
อันนั้น กำลังฝากของมือให้เด้อ
นะ นี่ล่ะ
เพราะว่ามาไวได้มานี่ก็เลย
เนี่ยแม่
มาฝากให้อยู่นี่เด้
เนี่ย
นาง2 โลนางขนมละ5 6ขนม5 โล
เออ เนี่ยโจ้ป่ะ เนี่ย
เออ
แม่
เออเออ
แม่กินฮอต FC ป่ะเนี่ย ฝากความหา FC เนี่ย ฝากความหา FC เนี่ย เป็นยังไงสุขภาพเป็นยังไง
เออสุขภาพดีอุกาแข็งแห้งแล้วลูกเดี๋ยวนี้ฮะ ลูกป้าลูกการเฮ็ดให้เฮ็ดมาแล้วลูกเดี๋ยวนี้หาดำนาแล้วลุย
โอ้แข็งแรงเนาะ FC เพิ่นถามข่าวสันดอก
เออแข็งแห้งแล้ว ก็มุกขอบใจหลายๆลุยเบะละละแข็งแห้งแล้วเดี๋ยวนี้หา
ที่
ไอ้สิเอาเบอร์โทร
เบะลูกก้าเฮ็ดนาแล้วลูก
สาขายังไม่รับก็ได้
แม่นเอาสาขายมราชเลยครับ
ดำนาเฮ็ด เออ นี่ล่าอยู่ในไสเดี๋ยวนี้ลูกเดี๋ยวพ่อน้องพ่อหาจะไปหับ
อยู่เวียง
เอ
อยู่เวียง
อเออลูก
มาส่งของให้แม่หั่นละ
มื่อนั้นที่กลับไปบอกมึงนี่แล้วบอก
แม่นมาส่ง
ที่กลับอีหล่าน้อยมานำเน่
สาขาคุณได้บ่
แม่นมาส่งของแล้วก็สิกลับ ก็สิเที่ยวเวียงเวียงจักหน่อยก่อน
อีหล่าโทรหาแล้วจะแม่นคุยรถแหละอีหล่าจะบ่หับว่ะ
แม่มันบ่มีสัญญาณตัวแม่ว่าแต่กินข้าวแล้ว
เออมันมีสัญญาณเออลุย ถ้ากลับแล้วตอนแรกเป็นฮอดอีหล่าน้อยนะ
ไป เอา
เดี๋ยวว่างก่อนแป๊บนึงเว้ย
เดี๋ยวมันบอกสุราก่อนนะครับพี่น้อง
อันถ้าสิเอาเบอร์โทรไปให้เขาเจ้า
เอา
เพราะว่าเบอร์โทรอีพ่ออะไรมันเป็นเบอร์โทรคนอื่นนะคือเอา
เอาก็เบอร์โทรสาขายมราชเลย
เนาะ
แม่นเราอีพ่อเอาไปโซ่ซื้อได้เอาสาขายมราชเลยครับ
ได้บ่
กับสาขา
แม่น
สาขามีไซยมราชไหนและให้ แล้วถ่ายเอาบิลให้เราไปอะไร
เพราะว่ามันซิมเราบ่ได้ลงทะเบียนนะครับพี่น้อง
แม่นเพราะว่าตอนนั้นน้องผางอันส่งของให้เราแต่ว่าน้องผางโทษเลยเป็นอันเป็นชื่อใจแบบ
ชื่อใจ
แต่ว่าโทรได้บ่ล่ะ โทรได้บ่
เบอร์โทรนะโทรได้แต่ว่าเป็นคนอื่นนั่นนะเราก็เลยว่า
เขียนใส่ข้างกล่องก็ได้บ่ เป็นเบอร์โทรเจ้าของแต่
เดี๋ยวค่อย
บ่มีเบอร์ลาวเลยว่ะ
บ่มีว่ะ
เบอร์โทรยมราช ทางสาขาก็เจ้าบ่ให้เอาเบอร์โทรของสาขาใส่
อ๋อ
ต้องเป็นเอาเบอร์โทรที่ของลูกค้า
เดี๋ยวค่อย
ของไผก็ได้
สิเขียนใส่แก๊สได้บ่เขียนใส่แก๊สได้บ่เขียนเบอร์โทรใส่แก๊สหั้นนะเราจึงจื้อเบอร์โทรเราหั้นนะเวลามาเอาเครื่องมีแต่เอา
ต่อ
เดี๋ยวค่อยสิถ่ายบิลให้เราโซ่ให้เขาเจ้าหั้นนะ
อ๋อ มันอยู่ในบิลบ่เอาเบอร์เลยก็ได้แล้วก็ส่งหั่นให้เราเฮ็ดแต่เป็นเบอร์อันนั้น
เออเอาเบอร์
โดย
ชื่อใจก็บ่เป็นหยังดอกขอเพียงมีบิล
โดยแม่น
โอเค
แม่นขอเพียงมีบิลมันบ่เป็นหยัง
บิลนะ
เดี๋ยวเอาเบอร์ให้เรา
แต่ว่าทางนั้นโทรหาก็เจ้าได้
แม่น
อ๋อ
ต้องบอกเราว่า อันนั้นมันบ่ยากหรอกแต่มีบิล บิลมันตรงกันก็บ่ยาก
บ่มีเบอร์ลาว
มีอยู่แต่ว่ามันเป็นเบอร์คนอื่นเล่าบ่ลงทะเบียนนะอีพ่อ
เดี๋ยวให้
แต่ว่าโทรหาเราได้เป็นบ่
ได้ครับได้
บ่เป็นหยัง มันขึ้นชื่อซื่อ
นี่เดี๋ยวหางนี่เดี๋ยว
ที่จริงแล้วอะน่ะน่าจะเป็น
เนี่ย
เบอร์เก่าของคนอื่นติบ่
พี่เบ
ใช่ แม่นเบอร์ก่อนจะเป็น
ตัวใดล่ะ
ตัดได้ออกเนี่ยตัดเบอร์ได้ออก อันนี้มันเบอร์
เอาแต่030 03 030เอาแต่ค่าเก้านี่ไป
เพราะว่าผมเคยโทรจากไทย
เอาแต่ค่า เก้าไป030แล้วก็เอาเลขเก้าไป977นะ0600
ศูนย์
ให้เราลงไปลงทะเบียนแล้วเราลงทะเบียนบ่เป็นนี่พ่อ
อืม
มันก็เลยแบบ
มันมีปัญหามัน
แม่นเบอร์โทรแล้วเป็นเบอร์โทรอีพ่อแต่ว่าเวลาเราพิมพ์ชื่อขึ้นมันเป็นชื่อใจ
เออ เพราะว่า เราอยากจะเอาซิมเก่าเขาใส่
แม่นแม่นเป็นเบอร์แบบเป็นเบอร์เก่าเขาเนาะ
แม่น ต้องลงทะเบียนไหม
แม่น
เออ
อืม
ก็ไปลงอยู่สาขาใดก็ได้
977หยังก็เฮาขอมึง
0600
06
โดย
พ่อเพิ่นชื่อหยัง
กาฬสินธุ์
เพราะว่าเขาส่งสุเทียก็บ่มีปัญหาดอก
โดย โดย เราจะเห็นเป็นชื่อที่พ่อเลยนะ
เออเออ
เพราะว่ามันชื่อใจ
เออเสียใจเอา เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วครับพี่น้อง
จักมือจังฮอด
2 หา 3 มื้อ
โดย
ส่งของเรียบร้อยแล้วนะครับเบิดเท่าไหร่พัง
ไว้ก็สิประมาณมื้ออื่น
โดย ตอนนี้ก็น้องคางก็ส่งของฝากของแล้ว
เบิดจะกีบ
เบิด40,000ค่ากล่องเพิ่นแล้วก็ค่าฝากเพราะว่ามันหนักเงินหนังนาง2โล
เออหลังสองโลเนาะ
แม่น
ไปครับพี่น้อง ยางต่อ ถ้ายางไปเข้าไปใช่ไป ใช่ไปได้ต่อ
แม่ไปใส่บ่
ฮะ ไป ทางขาอยู่ ตัวนี้มันวุ่นวายหมด วุ่นวายหมดตัวนี้มันวุ่นวาย